จากหน้าไพ่นะอันนี้ก็มีเป็นดินนะคะพฤษภกันมังกรนะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะอันนี้ครบ12ราศีนะ เด่นๆก็จะมีเป็น Wheel of Fortune วันพฤหัสนะ แล้วก็มีเป็นราศีเมษนะ Emperor Justice ราศี ตุลนะก็มีเท่านี้นะแล้วก็ครบ12ราศีนะ Hangman นะเขา ทบทวนพักความสัมพันธ์อยู่ก็ได้นะหรือตอนนี้เขากำลังมีปัญหากับคุณอยู่หรือเปล่านะด้วย3ดาบนะ มีความไม่เข้าใจกันมีความ เจ็บปวดอยู่นะด้วย รักเรา 2-3 คนรักสามเศร้าได้นะ3ดาบนะแล้วก็2ไม้นะมี ความห่างไกลกันอยู่นะก็ เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติหรือเป็นคนอยู่ต่างจังหวัดนะคนละที่กับคุณนะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะมีระยะทางนะแล้วก็ในอดีตนะก็ ไม่ต้องอดีตก็ได้นะอันนี้ Wheel of Fortune เรียกว่าเป็นเรื่องของจังหวะโชคชะตามาเลยนะก็เป็นกงล้อโชคชะตานะมาน่าจะมีอะไรดีขึ้นนะแต่ว่าตรงนี้นะเป็นเรื่องของ Destiny ด้วยนะคุณกับเขามาเจอกันด้วยโชคชะตานะก็มีความเรียกว่ารักกันมากเลยนะในอดีตแต่ว่าในที่ผ่านมานะมีปัญหา3ดาบนะไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะก็ปัญหา Hangman เขาอาจจะไม่สามารถชัดเจนให้กับคุณได้หรือว่าเขามีประเด็น อะไรนะที่เรียกว่ามีความ ไม่ชัดเจนให้คุณนะแล้วก็คิดนานคิดช้านะแล้วก็ เป็นอะไรที่ตัดสินใจไม่เด็ดขาดได้นะสามเศร้านี่ก็คือเรียกว่าเขามีทางเลือกนะเขาไม่ยอม ทำให้มันชัดเจนหรือลงตัวก็ได้นะทำให้มีความ ยังคิดเรื่องคุณอยู่นะแต่ว่าคิดยังไงเขาก็ยังคิดไม่ออกนะแล้วก็ยัง พักความสัมพันธ์อยู่นะเหมือนปล่อยไปเรื่อยๆนะแต่ว่าก็ยังมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่แล้วก็ตอบโจทย์นะ10ถ้วยคือจริงๆแล้วรักมากเลยนะแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงไปมี3ดาบได้นะคือมากรักก็ได้นะคนนี้นะ มีประเด็นเรียกว่าชอบนอกใจได้นะ3ดาบนะ มีความเจ็บปวดอยู่นะ justice นะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณหรือเขานะอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่นะบางส่วนก็จริงแต่ใช่ยังไงก็ตามถ้ามีความขัดแย้งหรือมี ความวุ่นวายนะมีมือที่3 4 5หรือว่า เรียกว่าอาจจะมีปากเสียงกันนะคุณอาจจะ move on นะคุณหรือเขาก็จะเลือก move on กันไปนะแต่กว่าจะได้กลับมานะอีกนานเลยนะ Knight Pentacle นะคนนี้น่าจะรู้จักกันนานเกิน10 ปีไปเลยนะแต่ว่าจริงๆแล้วเขามีการเงินมั่นคงด้วยนะคนนี้อาจจะทำงานการเงินการธนาคารไฟแนนซ์ลงทุน อะไรได้หมดนะแล้ว Justice นะอาจจะทำงานเกี่ยวกับกฎหมายศาลยุติธรรมอะไรพวกนี้ก็ได้นะหรือว่าทำอะไรที่ต้องใช้ความถูกต้องเป็นหลักนะแล้วก็คนนี้นะเป็นโชคชะตาอย่างที่บอกนะ ที่ทำให้ได้เป็นครอบครัวหรือรักกันมากก็ตามนะมีความรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่แล้วนะแต่บางครั้ง ไอ้ความใช่เนี่ยนะมันไม่ได้ใช่ไปหมดนะเพราะว่า justice เนี่ยอาจจะหมายถึง อยาก มีบทเรียนหรือคิดที่จะตัดสินทำอะไรบางอย่างนะ ถ้าหากว่าในอนาคตนะ มีความวุ่นวายขึ้นมาคุณอาจจะ ตัดนะ แล้วต้องเคลียร์บางพลังงานออกนะ เพราะว่าถ้ามีความขัดแย้งกันอาจจะไปกันยากนะ มี5ไม้นะ Knight of Cups นะเขาไม่จริงจังนะคนนี้ คือถึงมี Justice ก็ตามนะ รู้สึกว่าใช่ แต่ว่าก็ยังเป็นแบบสายเตาะอยู่นะ Knight of Cups นะไม่จริงจัง จีบไปก่อนไปเรื่อยๆ เขาอาจจะมีการคุยกับคนอื่นก็ได้นะ แอบเจ้าชู้อยู่นะ เด็กกว่าคุณได้นะ King เหรียญนะ ตอนนี้เขาอาจจะนิ่งใส่คุณนะ หรือคุณไปนิ่งใส่เขาก็ได้นะ คนนี้เป็นต่างชาติได้นะ Emperor นะ เป็นผู้บริหาร CEO แล้วเขาก็เป็นคนที่เรียกว่า Narcissist หรือว่าเป็นคนที่ชอบควบคุมบงการนะ แล้วก็อันนี้เป็นลักษณะของ ถ้าเป็น Emperor อันนี้ ราศีเมษนะ ก็เรียกว่าติดจะมีอีโก้นิดหนึ่งด้วยนะคนนี้ ก็นิ่งใส่นะ นิ่งใส่เพราะดูว่าคุณจะเอายังไงต่อนะ จาก ตรงนี้นะรวมๆนะก็ทำให้มีความขัดแย้งนี่นะ ถ้าไม่ได้ด้วยกันสองคนก็คือจะมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายนะ เป็น ครอบครัวได้นะ คนนอกนะ แล้วก็พวก สังคมนะพื้นฐานอะไรที่มันมีความแตกต่างกันก็เลยมีความขัดแย้งกันปัญหามีอยู่นะยังไม่สามารถเคลียร์ได้นะ อาจจะต้อง move on กันไปก่อนนะพอ move on แล้ววันหนึ่งถึงจะกลับมานะ แต่กลับมาก็เหมือนมันยังมีความขัดแย้งตรงนี้นะแล้วติดด้วยความที่เขา มีอีโก้นะเพราะฉะนั้นมันเหมือนมันจะยังไม่ลงรอยอยู่นะก็จะมีปัญหากันอยู่มันถึงได้มีสามดาบนั่นเองนะ ก็เรียกว่าเป็นอาจจะเป็นไพ่กรรมด้วยก็ได้นะ Wheel of Fortune นะทำให้ต้องมาเจอกันเจอกันคือ มีความรู้สึกว่าใช่ แต่ว่ามันก็มีปัญหาอยู่นะสามดาบห้าไม้นะมีปัญหาคนนอกเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์นั่นเองนะแล้วด้วยความที่เขามีอีโก้แล้วก็นิ่งใส่นะทำให้เหมือนกับว่าจะเคลียร์ก็เคลียร์ไม่ได้นะเชิดหนีนิ่งใส่นะ ทั้งที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะสร้างปัญหานะแต่ไม่ยอมหันหน้ามาคุยกันนั่นเองนะแต่ เวลาที่ผ่านมาที่ช่วงที่มีความสุขก็โอเคอยู่นะก็ รวมๆก็คือให้รู้นะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหากันอยู่นะ อาจจะต้องทิ้งปัญหาเดิมแล้ว move on ไปก่อนนะตัว6ดาบนี่ก็คือ move on ไปแล้วก็ไม่ได้เคลียร์ปัญหาเดิมทิ้งไว้อยู่ ถ้ายังอยู่ต่อนะยังอยู่ต่อหรือไปต่อเนี่ยมันไม่ได้มีเกณฑ์ไปถึงแต่งงานนะแต่ว่าอยู่แล้วเหมือน มันมีปัญหาอยู่แล้วก็นิ่งใส่กันแล้วก็ไม่พูดกันด้วยนะก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องของวิบากกรรมอยู่นะถ้าเกิดว่าแย่อยู่มันจะดีขึ้นแต่ถ้าดีอยู่มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะก็ตอนนี้มันเป็นช่วงห่างแล้วก็ทบทวนอยู่นะว่าจะเอาไงต่อนะเพราะมี Hanged Man นะก็เรียกว่า ไม่ทำอะไรนะ Hanged Man นี่คือ ได้แต่คิดนะนิ่งก็นิ่งนิ่งแล้วก็เชิดใส่กันแล้วก็ไม่เคลียร์ด้วยนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้